กี่คนมีน้องกี่คน
หนูมี เอ่อ น้องสาวหนึ่งคนค่ะ
น้องสาวอายุเท่าไหร่คะ
น้องสาวอายุสิบห้าปีค่ะ
อายุสิบห้าปีนะคะ น้องสาวเรียนที่ไหนคะ
น้องสาวเรียนที่ เอ่อ โรงเรียน เอ่อ สังกะปูแห่งค่ะ
สิงคโปร์นะคะ โอเค น้องสาวชอบกินอาหารอะไรคะ
น้องสาวชอบกินข้าวผัดกุ้ง
แล้วคุณพ่อชอบกินอะไรคะ
คุณพ่อของหนูชอบกิน เอ่อ ไข่ไก่ทอด
ค่ะ คุณแม่ชอบดื่มเครื่องดื่มอะไรคะ
คุณแม่ชอบดื่มเครื่องดื่ม เอ่อ ชา ชาร้อนค่ะ
ชาร้อนค่ะ แล้วกิมชายชอบดื่มอะไรคะ
หนูชอบดื่มกาแฟเย็นใส่น้ำแข็งค่ะ
ปกติตอนเช้ากิมชายกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว
ปกติตอนเช้าหนูกินข้าวค่ะ
กินข้าวต้ม ข้าวผัด หรือข้าวกับอาหาร
ข้าวกับอาหารค่ะ
อาหารอะไรคะที่ชอบกินทุกวันตอนเช้า
ตอนเช้าหนูชอบกิน เอ่อ ข้าวกับ เอ่อ ไข่ทอดค่ะ
ข้าวกับไข่ทอด ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ชอบค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ชอบกินคะ
เส้นเล็กค่ะ
ค่ะ แล้วก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่คะ
ก๋วยเตี๋ยว
ลูกชิ้นครับลูกชิ้นเนื้อครับ
อาหารกลางวันคุณกินที่ไหน
อาหารกลางวันทุกวันก็อยู่บ้านเออก็ทำทำตัวเองกินครับ
กินกินที่บ้านทำเองหรือว่ามีคนทำ
บางครั้งก็ทำเองบางครั้งก็คุณแม่ทำให้ครับ
คน คุณทำอาหารอะไรได้
เออได้นิดหน่อยมีแต่เออไก่ทอดไก่ย่าง
ไก่ทอดไก่ย่างนะคะอ่า
ครับ
ไก่ทอดไก่ย่างอร่อยไหม
เออเวลาไม่มีเงินก็อะไรอร่อยมาก
อร่อยมากนะคะโอเคไก่ทอดใส่อะไรบ้าง
ครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอดมันมีไส้อะไรครับ
ไม่ใส่อะไรเลยเหรอ น้ำปลา น้ำตาลอะไรไม่ใส่เหรอคะ ใส่แต่ไก่อย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ กินแต่ไก่ทอดนะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ คุณชอบดื่มอะไรคะตอนเช้า
เออตอนเช้าผมชอบดื่มน้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาว น้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งไหมคะ
เออชอบใส่น้ำผึ้งครับ
ค่ะ โอเค แต่งประโยคให้คุณครูนะคะ
กี่ประโยคครับ
หนึ่งประโยคค่ะ
หนึ่งประโยคอืมแต่แต่งยังไงครับเออที่นี่ใช่มีทุก
อันนี้คือภาพอะไร อันนี้คือภาพอะไร
อ๋อเออที่นี่ที่นี่คือที่ตลาดครับก็มีก็มีคนมาที่นี่เยอะมากมีคนมามาซื้อมาซื้อเอ่อผลไม้มามาซื้อมาซื้อ
ผลไม้อะไร
ปุ ปา ปะ ปู ปุ ปา ปะ ปู ปุ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
กอไก่ กีไก่ ปูกา เกาะปู กาวกู ปุปะ ปากู
เจ็ดสิบแปดค่ะ
ขอไข่ ขาไก่ ขอปู ไข่ไก่ กีไข่ ขาปู
แปดสิบ
ไปเกาะกะปิ ปีไก่ ขากา ไข่ปู กะเปาะ
ค่ะ แปดสิบห้า
ไปทำ กีทา ทำไก่ กาขา ปลาทู กะทิ
แปดสิบเก้าค่ะ
ดูไข่ไก่ ไปทำดี ได้กี่ปี
เอ่อสองสองพันเอ่อสิบเออสี่สองพันสี่
อายุเท่าไหร่คะปีนี้
ปีนี้อายุเอ่อสิบเก้า
เมื่อวานนี้วันอะไร
เมื่อวันนี้วัน
วันที่เท่าไหร่เมื่อวานนี้
เมื่อวันนี้เอ่อวันที่เอ่อเก้า
วันที่เก้าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบ
ปีนี้ปีอะไร
ปีนี้
ปีอะไรคะ
ปีนี้เอ่อวันที่เออปีนี้ปีเอ่อสองพันเอ่อยี่สิบสาม
ยี่สิบสามค่ะ เอาแปลคุณครูสิก๋วยเตี๋ยวน้ำหมู ใส่ถั่วงอกและต้นหอม
เอ่อก๋วยเตี๋ยวตัก
น้ำหมู
เอ่อ เอ่อសាច់ជ្រូក
ใส่ถั่วงอกและต้นหอม
ដាក់ ដាក់អឺសណ្តែកដាក់អឺសណ្តែកដាក់សណ្តែកបណ្ដុះ
และต้นหอม
ដាក់ខ្ទឹមស្លឹកខ្ទឹម
สองชาม
ពីរចាន
และขอกาแฟเย็นร้อนสองถ้วย
ហើយសុំអឺកាហ្វេត្រជាក់អឺពីរពែង
กาแฟดำร้อนสองถ้วย
អឺកាហ្វេខ្មៅត្រជាក់ពីរកែវអឺ
ร้อน
អឺកាហ្វេក្តៅអឺពីរពែង
สองสองแก้วไอ้สองถ้วยไม่ใส่น้ำตาล
អឺពីរ
បន្លែខ្ទឹមបារាំង
ไม่ใส่แตงกวา
អឺមិនដាក់ត្រសក់
โอเคค่ะ เส้นเล็ก เส้นเล็กน้ำไก่ ลูกชิ้นกุ้ง เส้นเล็กน้ำไก่ ลูกชิ้นกุ้ง
លេខ ก๋วยเตี๋ยวសរសៃតូច
เส้นเล็กน้ำไก่ลูกชิ้นกุ้ง
គុយទាវទឹកសរសៃតូចអដាក់ប្រហិតបង្កង
ไม่ใส่ถั่วงอก
មិនដាក់
ไม่ใส่ถั่วงอก
សណ្តែកបណ្ដុះ
แต่ใส่กะหล่ำปลีและผักบุ้ง
តែដាក់អឺស្ពៃក្តោបនិងត្រសក់អស់និងត្រកួន
โอเคอ่ะ แต่งประโยคนะ
តែប្រយោគអขอกาแฟดำใส่น้ำแข็งนิดหน่อย <coughs> หนูชอบกินชาร้อน
วันนี้อากาศร้อนไหม
ร้อนค่ะ ขอนมหนึ่งกล่อง
มีมะนาว มีน้ำปลาไหม น้ำปลา
น้ำปลาน่าจะมีค่ะ
น้ำปลานะคะ โอเค คุณชอบดื่มเครื่องดื่มอะไร
อ๋อหนูชอบกินน้ำมะนาวไม่ใส่น้ำผึ้งเลย
อาหาร ไม่ใส่น้ำผึ้งเลย อาหารเช้าคุณกินอะไรคะ ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
หนูชอบกินข้าว
ข้าวผัด ข้าวต้ม หรือข้าวกับอาหาร
ข้าวกับอาหารค่ะ
อาหารอะไรคะตอนเช้าที่คุณชอบ อาหารเช้า
อาหารเช้าเอ่อข้าวสวยกับหมู
หมูย่างหมูทอดหมูย่างนะคะ
หมูย่าง หมูย่าง
โอเค อาหารกลางวัน คุณกินที่บ้านหรือกินที่ร้านอาหาร
ก็ส่วนใหญ่หนูซื้อมากิน
ซื้อมากินนะคะ ซื้อมากินที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอเค อาหารเย็น คุณกินที่บ้านหรือกินที่ร้านอาหารคะ
ก็กินที่บ้านค่ะ
โอเคค่ะ คุณชอบกินผักอะไร
หนูชอบกินแตงกวาและก็กะหล่ำปลี
กะหล่ำปีและแตงกวานะคะ โอเคค่ะ แปลให้คุณครูฟังนะคะ ต้มผักกาดขาวกับไก่
เอ่อ
ใส่ต้นหอม
ស្ងោរស្ពៃក្តោបอะไรรู้ស្ពៃបូកគោค่ะស្ពៃបូកគោ
ค่ะ ใส่ต้นหอม
អដាក់ ស្លឹកខ្ទឹម
และผักชี
និងស្លឹកជី
ใส่ไก่นิดหน่อย
ដាក់មាន់តិចតិច
ค่ะ ผัดขิงกุ้ง
ឆាខ្ញីអឺបកង
กินไข่ไก่ทอด มานะไม่ชอบกินไข่ไก่ทอด ปีดีชอบทำปูทอด จุฑาไม่ชอบทำไก่ทอด
ค่ะ โอเค ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อ สุภเลียบ
ค่ะ นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลสีดอง
มีชื่อเล่นไหมคะ
ชื่อเล่นเลียบค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นลิบ
เรียบโอเคค่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันที่สิบเอ็ด
เดือนอะไรคะ
เดือนกุมภาพันธ์
ปีอะไรคะ
ปีสองพันหก
อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้หนูอายุสิบเจ็ด
เรียบพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อยค่ะ
พูดภาษาจีนได้ไหมคะ
ไม่ได้แต่เขียนได้ค่ะ
เขียนได้นะ โอเค พูดภาษาไทยได้เยอะหรือยังคะ ได้เยอะไหม
ไม่ค่ะ
อะไรเขียนภาษาไทยได้เยอะไหมคะ
เอ่อ ได้นิดหน่อย
ค่ะ อ่านภาษาไทยได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อยค่ะ
อ่าเรียบพูดภาษาอะไรไม่ได้
พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้
อ่า เรียบชอบดูหนังญี่ปุ่นไหมคะ
ไม่ชอบ
อ่าชอบกินอาหารจีนไหมคะ
ชอบค่ะ
เรียบเคยไปประเทศไทยไหมคะ
เคยไปประเทศไทยค่ะ
เคยไปกี่ครั้ง
เคยไป สาม
เยอะๆสามครั้งอ่ะอ่าโอเคค่ะ
เยอะๆค่ะ
แล้วเรียบมีพี่กี่คนมีน้องกี่คน
มี เอ่อ ไม่มีน้องแต่มีพี่ค่ะ
กาดขาวใส่เต้าหู้ปลา
អឺស្ងោរ
ผักกาดขาวใส่เต้าหู้ปลา
ស្ងោរស្ពៃបូកគោអឺយក
ใส่
អឺ
น้ำปลา
ណាក់ទឹកត្រី
ใส่เต้าหู้ปลาใส่น้ำปลา
តៅហ៊ូប្លាអឺយកអឺតៅហ៊ូប្រហិតតៅហ៊ូត្រីជាមួយនឹងទឹកត្រី
โอเคค่ะ
ហៃ
แต่ง
អឺនូហៃអឺណាងស៊ឺអឺធុងគ្រូអឺ
จำไม่ได้นะจำได้ไหม
ឈឺ
จำได้ไหมจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ เออ รอง
ค่ะ หน้าเจ็ดสิบห้าค่ะ
ค่ะ
กอไก่ กีไก่ ปูปลา เกาะปู กากู ปุปะ ปากู
แปดอ่าเจ็ดสิบแปดค่ะ
ขอไข่ ขาไก่ ขาปู ไข่ไก่ กีไข่ ขาปู
กับแปดสิบค่ะ
ไปเกาะ กะปิ ปีไก่ ขากา
แปดสิบห้าค่ะ
แปดสิบห้า ไปทำ กีทา ทำไก่ ท้าคา ปลาทู กะปิ กะทิ
แปดสิบเก้าค่ะ
แปดสิบเก้าดูไข่ไก่ไปทำนี้ได้กี่ปี กูขาดอก
เก้าสิบสามค่ะดื่มเครื่องดื่มอะไรคะ
ชอบกินนม
ชอบดื่มนมนมสดนะคะ
นมสด
ทุกวันดื่มนมไหม
เออค่ะ
ตอนเช้าหรือตอนกลางวัน
เออตอนเช้าแล้วก็ทั้งวัน
ค่ะมิตาดื่มน้ำมะเขือเทศไหม
เออไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบดื่มน้ำมะเขือเทศเหรอ
ค่ะ
อ่า โอเคอะ
เอออ่า
แต่งประโยคค่ะจำได้ไหม
ไม่ใช่
จำไม่ได้ค่ะ
เออ
จำได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่จำ
โอเคค่ะ
เอออิ่มอิ่มเออวันนี้เออน้องน้องชายกินข้าวกินข้าวผัดกุ้งได้เยอะๆแล้วก็อิ่ม
ปุ ปะ ปา ปู ปุ ปะ ปูปุ
เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
กอ ไก่ กีไก่ ปู กา เกาะ ปู กาปูเออกากู ปุปะ ปากู
เจ็ดสิบแปดค่ะ
ขอ ไข่ คาไก่ พอปู ไข่ไก่ กีไข่ คาปู
แปดสิบค่ะ
ไปเกาะกะปิ
น้องสาวของหนูชอบกิชอบดื่มนมค่ะ อืมหนูก็หนูชอบบอมอาหารให้หนูของหนูกินค่ะ
ยังไม่รู้ว่า
ไม่
ฮะไม่มีอะอ่า
ไม่มีค่ะ
โอเค
หนูชอบดูละครมากมากค่ะ
ละครอะไรคะ
ละครไทยก็ได้เขมรก็ได้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังดูอยู่ไหม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังดูละครอยู่ไหมคะ ปัจจุบันนี้
ไม่ดูค่ะ หนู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 ทำหนูหนูไปหนูไปบ้านเล่นหนูไปบ้านเล่นเล่นทำ.